เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่วง FRIV Review นะครับ อันนี้ผมก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้ครับ Electric Man 2 นะครับ Inserter บาบาแมนนะครับ อะไรก็ช่างเถอะครับ แต่เรามาตั้งชื่อกันก่อนเลยครับ Enter name here Enter name here ก็ E N T E R A M Enter name เห็นไหมครับเมื่อกี้ เดี๋ยวขอจะเลือกสีก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นสีนี้แล้วก็ปรับอันนี้ให้normal นะครับ เดี๋ยวจะว่ากูกากอีก อ่ะ ชื่อ EIRI อีหลีแล้วกันนะครับ EIRI จำชื่อไว้ด้วยครับเวลาโหลดเนี่ย โอเคนะครับ ผมก็ได้ข้ามขั้นตอนมานะครับ เพราะว่ารู้ระบบรู้ไอ้ระบบอะไรหมดแล้วครับ จากห้องคอม ผมเรียนมาจากห้องคอมนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ โอ้ยชิบหายชิบหายชิบ เฮ้ยเหยียบเลยเหยียบเลย อุ้ยแหลกแหลกแหลกชิบหายชิบหายแหลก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 โอ้แป๊บนึงครับ โอ้ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว อุ้ย บู Big cat fight to the one for she dog and then one me cat โอ้โอ้กูเลยจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้โหกูจะตายแล้วกูจะโอ้ กูจะ เฮ้ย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 มาดิ มาดิ มาดิ ว้า นี่ I believe I can fly เอ๊ะนะครับ เพลงเนี่ยขอเป็นเดี๋ยว เพลง เอาไม่ขู่มาใส่ด้วยแล้วกัน แล้วก็ เพลงนี้นะครับ ดูผมฟังเนม่านะ คลิปนี้ผมจะต่อ EIRI นะครับ E นะครับ Space bar มาดิกู กลัวมึงที่ไหนแล้วกลัวมึงที่ไหนแล้วกูกลัวมึงที่ไหนแล้ว เฮ้ยชิบหาย โอ้โหทำไมมันมา3ตัววะ โอ้โหโอ้โหอีหลีจะสู้ไม่ได้แล้วมึงต่อยอะไรกันรัวจัง เดี๋ยว free running ก่อนเลยครับ free running ครับ free running action ครับ free running action จับรู้ไหมครับ free running action อุ้ยอุ้ยชิบหายชิบหายเกม Windows พี่เอกครับ Mirror Edge ที่ พี่ออย เราเบรกเคิลทีวีรีวิวครับรายการ LBK ครับ อุ้ยสเนคมสเนคม โอ้ยชิบหายสเนคมโอ้ยชิบหายชิบหาย ชิบสเนคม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 โอ้โหสเนคมสเนคมสเนคม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ใช้ท่าโอ้โห ไม่ได้ใช้ท่าเลยครับ เฮ้ยส่งน้ำหน้า เฮ้ยโอ้ตายโอ้โหตาย part 2เฮ้ยอะไรวะอ๋อกูเล่น normal นะต้องเข้าใจครับ เปิดมากูเล่นก่อนเลยครับ เฮ้ย I believe can fly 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 ก็จะสังเกตว่าของผมมันจะเป็นแหลกๆนะครับ ชุบ ชุบ โอ้ตุกตุกตุกโอ้ตุกตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อุ้ยกูจะตายแล้ว อาศัยช่วงเวลามันตอนมันต่อยอะครับ โอ๊ย แอะนะครับ นัสเน นัสเนเรบาบาบามิขุนะครับ เมื่อกี้นะครับ อิหลีนะครับ นี่แต่ไหนว้าวโอ้โหมึงเปิดก่อนเลยครับ เปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนะคะ เปิดก่อนได้เปรียบนะคะในจุดนี้นะคะ โอ้ยโอ้ เล่นแรงเล่นแรงเหรอเล่นแรงเหรอเล่นแรงเหรอ ไอ้นี่ก็เหมือนไอ้นี่ก็ต่อยคุกๆอยู่เนี่ย เฮลแคร์ชาเฮลแคร์จูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าเฮลแคร์ชู โอ้โหเล่นแรงจุ้งโอ้โหโอ้โหวิ่งเร็วครับ ไปเรียนวัดเส้าหลินมาหรือเปล่าเนี่ย ต่อย damage โอ้โห มึงเรียนอะไรมาครับ เซเกลาบาลาดบุเชวาเลดาบาอากาเลฟามเบียบัวระบัวโนเกนซาอุเนมาฟิชมโบอิตฟาชุชุชาชา ไฟวเซโลเวเดกาเดไฟชุชุชาชาบาซิวิเดนดาโรกา สแน็คแฮม วกาดชาวกาดจุจ้าจ้าจุจุจ้าจุจ้า อุ้ยอุ้ย เอายังเอายัง อุ้ย นะครับ เดอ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 โอ้โห เชเกลาบาลาดโบเชวาบาอากาเลฟามเบลเฮ้ยสี่ตัว เฮ้ยทำไม easy มันสามตัววะ ไม่เป็นไรครับ เรารับมือได้ครับสแน็คแฮมครับ ซสสสสวเวโนยาโนนาเดโบเวเนลาซิโบเจโอรสสามรงโกกุรุยาโดซิโรไฟโวเซโลเวเนกาเอเดไฟเดจูชาชาบอซิวิเดดาโบกา โกโซโลกาซิวาซากาเดจู วกาเดชาวกาเดจูชาชาจูจูชาชาชาจูจูชา จัดการกองหน้าเลยครับ รู้จักไหมกูเรียนวัดเส้าหลินมากูเรียนวัดเส้าหลินมา อุ้ยอย่ากูเรียนเส้าหลินมานะกูเรียนเส้าหลินมานะกูเรียนเส้าหลินนะเว้ย กูเรียนเส้าหลินมานะเว้ยอย่ากูเรียนเส้าหลินมากูเรียนเส้า
คุยกับไผ
หลินมานะครับ
คุยกับไผคุยกับ
ฮึจุบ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 เฮ้ยเฮ้ย บะซึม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 เอ๊ะ นะครับ skill level normal เดี๋ยวเราก๊อปอันนี้ไว้นะครับ ก๊อปไว้ใน Notepad นะครับ ว่าถ้าเราเนี่ย สักที E G E E L E C T R I C นี่จะเป็นภาค2นะครับ ว่ายังไม่ได้เล่นภาค1ครับ มันยากครับ มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้ ก็ คุยเกมนะครับ เล่นต่อครับ โอ้โหครับ เอาต่อไหมเอาไม่เอาครับ